วันนี้วันที่ 28 สิงหาคม 2555 มวยไทยไปอาเซียน พูด อย่าตีกันเศร้าแม่ เอ้า บอกให้เศร้าก็เศร้าเนาะเอาแห้งเต็กวะนี่ ตอนนี้นักเรียนโรงเรียนวาริชวิทยาตีกันนะครับ เอาตีรถสันจะตีอะไรกันนะ เอา ใช่ ใช่ใช่ ใช่หน่อยๆนั่นละ ซอกซอกซอกได้ไหม ไป บ่ฟังเขาโคตรเนาะ โอ้คุณผู้สมยศโคตรใหญ่ ยิ้มปุยๆอยู่ นิดหน่อยตีกันยิ้มเซ้ยแล้ว โอ้ อันนี้ฝึกซ้อมจะไปไหนกันครับนี่
กีฬานักเรียนครับ
บ่แม่นไปอาเซียน เอเชียนเกมบ่แม่นเนาะ
กีฬานักเรียน
กีฬานักเรียนโอ้
จังหวัดสกลนคร
แข่งขันไวๆนี่เด้นี่ โอ้ พูด แห้งขึ้นแห้งขึ้นตีกันนี่เลยนะมันเอา ห้อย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  โอ้ มวยบ่มีกรรมการนะบ่าเนี่ยเอาเจ้าอยู่ทางตีบ่นี่แล้วแต่ตี เอา เอา แจ๊แจ๊แจ๊ แจ๊แจ๊แจ๊ เศร้าพักยก ไม่คือเขามุมไม่ยังบ่เบิดยก โค้ชสั่งชกต่อ ตั้งหมดยกที่หา อันนี้ตัวสำรอง มวย สากลตัวสำรอง บ่หรือตัวจริงอันนี้ก็ได้
โอ้ผมมีครับ
เนอะ
ผมมีครับ
บ่แม่นบ่นี่ แสดงว่ามวยสมัครเล่นซะเนาะ สมัครเล่นซื่อๆซุ่มนี่ อุปกรณ์เพียบนะ สนับสนุนโดยคุณครูทรงยศคุณทรัพย์ อุปกรณ์ฝึกซ้อมเพียบ